สำหรับภาพรวมในปี 2567 นี้นะคะ ว่าด้วยเรื่องราวของการงานกันก่อนนะคะ สิ่งที่บิบี้เห็นในปีนี้ของคุณนะมองว่ามีโอกาสนะคะที่จะได้เริ่มอะไรใหม่ๆในความคิดของตัวเองนะคะ บางทีเนี่ยงานแรกงานหลักของตัวเองเนี่ยมันอาจจะอยู่ในบริบทที่มันไปได้มันโอเคมันนิ่งแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยในปีนี้เองชาวราศีตุลเองอาจจะมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง อย่างเช่นงานที่2นะคะ เป็นงานเสริมเข้ามาก็ดี หรืออาจจะเป็นงานหลักที่2ใช้คำนี้ดีกว่านะคะ ซึ่งตัวงานที่ว่าเองเนี่ยนะคะ มันก็จะมีความโดดเด่นนะคะในเรื่องของงานที่อาจจะต้องมีการติดต่อเจรจาสื่อสารนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบางท่านอาจจะได้ใช้ทักษะความสามารถในการที่จะต้องเจรจากับผู้คนต่างชาติต่างภาษาต่างบ้านต่างเมืองนะคะ อันนี้จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโดดเด่นและเห็นได้ชัดนะคะ นอกเหนือจากนี้เองนะคะ งานที่ว่านะคะที่ชาวราศีตุลมีโอกาสได้จับในปี 2567 ซึ่งอาจจะเป็นงานถัดมาของคุณงานรองหรืองานเสริมที่2ของคุณเนี่ยนะคะ มันจะต้องมีในเรื่องราวของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะนะค่อนข้างจะเป็นอะไรที่อยู่ไม่ค่อยติดที่นักนะคะ ต้องมีการชีพจรลงเท้าอ่ะเดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวมานี่นะคะ แต่ไปแล้วเจรจาแล้วไปแล้วคุยแล้ว มันก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าทำให้การงานของคุณประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดี ที่สำคัญนะคะ ในปีนี้ถ้าใครที่ทำงานอยู่แล้วรู้สึกว่า ไม่ค่อยที่จะ มั่นใจถ้าจะต้องทำงานอะไรที่เป็นตัวเองต้องไปลุยเดี่ยวคนเดียวนะคะ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าในปีนี้นะ 2567 เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้ทำงานแล้วมีคู่หูดีๆเข้ามาเหมือนกันนะคะ มีคู่หูมีคนที่คอยให้ความช่วยเหลือคุณนะคะ เป็นที่ปรึกษาให้กับคุณได้ หรือว่าบางทีบางครั้งเนี่ยก็คือเป็นกำลังเสริมให้กับคุณได้เป็นอย่างดี เวลาที่จะต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ทีนี้เนี่ย นอกเหนือจากตัวงานที่ว่านี้แล้วนะคะบิบี้มองในเรื่องราวของงานอีกด้านหนึ่งอีกแง่มุมหนึ่งของชาวราศีตุลในปีนี้เนี่ยนะคะมี เขาเรียกว่ามีอะไรที่ค่อนข้างจะมีอิทธิพลกับคุณบ้างนะคะ ก็ต้องบอกละค่ะ ในเรื่องราวของงานที่เกี่ยวข้องนะคะ กับเรื่องของไอเดียที่จะใช้เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรนะคะ อันนี้บิบี้มองอย่างนี้นะว่าคุณมีโอกาสที่จะโดดเด่นในเรื่องนี้พอสมควรเลยในปีนี้นะคะ บางคนเองเนี่ยไองานที่ว่าที่จะเป็นงานที่2มาเนี่ยนะคะ มีความข้องแวะกับเรื่องนี้โดยตรงนะคะ มีความที่จะต้องตัวเองไปเกี่ยวพันหรือเกิดมีความสนอกสนใจในเรื่องราวของพืชพันธุ์พันไม้นะคะ ผักผลไม้ใดๆก็ตามหรือพืชตกแต่งหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ที่มันเกี่ยวข้องกับงานเกษตรนะคะ จะเป็นไม้ดอกไม้ประดับหรือไม้ผลก็ได้ แต่คุณมีความรู้สึกว่า มันมี พลังงานบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราเชื่อมโยงกับสิ่งเหล่านี้ แล้วมันทำให้เรามีความสุขที่จะทำนะคะ มีความเขาเรียกว่าเหมือนเป็นตัวตนของตัวเองอะพอได้ไปอยู่กับสิ่งนี้แล้วรู้สึกมันมีความสุข ฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างโดดเด่นมากนะคะ คืองานที่จะเกี่ยวข้องกับพวกสายงานเกษตรนะคะ สายงานที่เกี่ยวกับพืชพันธุ์ต่างๆนะคะ อันนี้จะเห็นได้ชัด หรือบางท่านเองนะคะ อาจจะได้ไปข้องแวะทำธุรกิจอะไรที่มันเกี่ยวกับ เรื่องของที่มีที่ดินเข้ามาเกี่ยวอะนะพัฒนาที่ดินทำบ้านสวนขายอะสมมุตินะเป็นบ้านสวนหรือบางทีก็อาจจะมีการจัดสรรเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินที่เอามาใช้ในเรื่องราวของการทำเขาเรียกว่าเป็นโมเดลอย่างเช่นนะคะโมเดลอย่างเช่นเหมือนกับว่าเป็น โมเดลเศรษฐกิจพอเพียงตัวเองอาจจะมีแนวคิดที่อยากจะทำอะไรตรงนี้มากขึ้นแล้วในปี 2567 นะคะไม่ใช่แค่คิดแล้วแต่มันจะเป็นในเรื่องของการลงมือทำในขณะที่บางท่านเองอาจจะมีการวางหว่านพืชเอาไว้เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อช่วงตอนปี 2566 มาในปีนี้เอง 2567 เนี่ยมันจะเป็นปีของการที่ คุณจะได้เห็นการเติบโตของมันพูดง่ายๆว่าถ้าปลูกพืชเอาไว้คุณจะเริ่มเห็นมันงอกงามแล้วเริ่มเห็นผลของมันแล้วมันเริ่มเก็บมาให้มันเริ่มมีผลผลิตออกมาให้คุณเก็บกินมันเริ่มมีผลผลิตออกมาให้คุณนำไป ออกตลาดและเริ่มเอาไปขายคนใกล้ๆตัวกันได้หรือนำไปขายคนที่เขาต้องการสินค้านั้นๆของคุณนะคะมันจะค่อนข้างโดดเด่นในจุดนี้นะคะสำหรับใครก็ตามที่กำลังสงสัยว่าในปีนี้เทรนอะไรที่ค่อนข้างจะมีอิทธิพลกับคุณบีบีบอกเลยเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้นะคะรวมไปถึงงานที่จะเกี่ยวข้องกับการวางแผน แต่การวางแผนที่ว่านี้ไม่ใช่ว่าวางแผนปุ๊บทำปั๊บแล้วมัน work เลยไม่ใช่แบบนั้นแต่มันจะเป็นแผนงานที่คุณลำดับความคิดมาเป็นอย่างดีว่า step 1คุณทำแบบนี้ step 2คุณทำแบบนี้แล้วไอ้งานที่ว่าเนี่ยมันจะให้ผลน่าสนใจมันจะให้ผลลัพธ์กลับมาในห้วง3เดือน5เดือน6เดือนอะไรแบบนี้นะคะเป็นงานที่ต้องมีการวางแผนแล้วมีระยะเวลาเข้ามาเป็นตัวชี้วัดด้วยอันเนี้ยจะเขียนเด่นชัดหน่อยนะคะทีนี้เนี่ย ความฮอตอย่างหนึ่งในเรื่องของการงานของชาวราศีตุลนะคะ ปีนี้เนี่ยเวลามีอะไรยังไงก็ตามแต่คุณก็จะค่อนข้างเป็นที่หมายตาในการที่จะ ต้องคอยช่วยเหลือคนอื่นอะใช้คำนี้นะพอเวลามีงานอะไรเข้ามาก็ตามบางทีบางครั้งเนาะคุณก็อาจจะเกิดคำถามกับตัวเองเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ไปเรียกใช้คนอื่น <laughs> ทำไมวิ่งมาหาแต่คุณ <laughs> นะ วิ่งมาหาแต่คุณจังเลยคือเหมือนกับ ไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่งด้วยนะบางทีในบริบทที่ชาวราศีตุลเจอคือเจ้านายเนี่ยก็เรียกให้ไปช่วยในเรื่องนึงแล้วบางทีลูกน้องตัวเองมาขอให้ไปช่วยอีกเรื่องนึงอีกนะคะมันก็จะมีความแบบ ความเป็นพนักงานที่แบบเขาเรียกว่าเป็นพนักงาน of the year ดีไหม <laughs> เราเรียกอย่างนี้ดีไหมหรือว่าเป็นเขาเรียกเป็นบุคลากรที่ได้รับ เทียบเชิญอยู่บ่อยๆ คำว่าเทียบเชิญในที่นี้ไม่ได้ว่าเขาเชิญไปทำอะไรแล้วให้รางวัลคุณไม่ใช่นะ มันเป็นเทียบเชิญคือเหมือนกับขอให้คุณไปช่วยเรื่องนี้หน่อยสิ เนี่ยตรงเนี้ยวุ่นจังเลยมาช่วยตรงนี้หน่อยนะคะพอช่วยตรงนี้เสร็จเดี๋ยวมันก็จะมีคนเข้ามาอีกพี่ช่วยหนูหน่อยหนูแบบยุ่งจังเลยเรื่องนี้อะไรเงี้ยนะหนูจัดการไม่ได้จริงๆพี่ช่วยหนูหน่อยหนูว่าพี่อ่ะมีความรู้เรื่องนี้อ่ะมันก็จะเป็นฟีลประมาณนี้นะคะทีนี้มันส่งผลยังไง ชาวราศีตุลเองจะรู้สึกว่า อึดอัด คือบางทีมันปฏิเสธยากไงถ้าดูจากบริบทของไพ่ตรงนี้นะคุณจะรู้สึกว่ามันไม่รู้จะพูดยังไงอะคือถ้าปฏิเสธแบบ โต้งๆไปแรงๆไปคุณรู้สึกว่าเดี๋ยวมันมองหน้ากันไม่ติดแต่มันพูดกันลำบากอีกใช่ไหมมันก็เลยเหมือนกับว่า บางทีทำไปแต่ในใจอึดอัดก็คือไปช่วยเขาแหละแต่ตัวเองอะในใจก็รู้สึกแบบ โอ๊ยอะไรนักหนาเนี่ยเหมือนกับฟีลประมาณนี้นะคะมันก็เลยอาจจะทำให้ ชาวราศีตุลเองอะรู้สึกว่าแบบเมื่อไหร่ไอ้สิ่งเหล่านี้ นะไอการมาขอร้องขออะไรที่แบบว่าถี่เหลือเกินนะไม่รู้เขาเห็นอะไรในตัวคุณอะเหมือนเขามองว่าคุณเป็นคนใจดีอะ คุณเป็นคนใจดีแล้วคุณเป็นคนที่พร้อมช่วยคนอื่นคุณเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้ใช้คำนี้ดีกว่าแมทช์เลยคุณเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้ ฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าพอเวลามีอะไรอะไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ตามอย่างที่บอกคนอยู่สูงกว่าก็มาขอแรงคุณคนที่อยู่แบบ เขาเรียกอะไรนะวัยวุฒิน้อยกว่าคุณหรือตำแหน่งน้อยกว่าคุณอย่างเงี้ยก็มาขอความช่วยเหลือจากคุณเหมือนกันนะคะอันนี้คืออย่างหนึ่งทีนี้นะคะใน เรื่องของ การงานเนี่ยนะคะในห้วงของปีนี้เองเนี่ยนะนอกเหนือจาก รูปแบบที่บิบี้ได้บอกคุณไปแล้วนะคะปีนี้จะเป็นปีที่คุณอาจจะต้องใช้การบุกการลุยของตัวเองมากเป็นพิเศษนะคะเพื่อที่จะเขาเรียกว่าพิสูจน์ตัวเองนะคะให้หน่วยงานของคุณเจ้านายของคุณบริษัทของคุณน่ะได้เห็นว่าเอ้ย คุณมีศักยภาพนะคะบิบี้บอกเลยว่า มันจะเป็นปีที่ชีพจรลงเท้าหน่อย นะคะมีโอกาสที่จะได้แบบได้ทำอะไรใหม่ๆในแบบที่ตัวเองไม่เคยทำด้วยนะแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่ คุณก็จะรู้สึกสนุกไปกับมันนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้คือเหมือนกับว่ายกตัวอย่างนะถ้าเกิดชาวราศีตุลมีความตั้งใจว่าจะทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรหรืออะไรเงี้ยปีนี้จะเป็นปีที่คุณบุกและลุยอย่างเต็มหน้าตักเลย เหมือนกับว่าคิดมาแล้ววางแผนมาอย่างดิบดีแล้วแล้วปีนี้ฉันจะเอาดีด้านนี้ฉะนั้นคุณจะแบบ มันจะรันไปเรื่อยๆแล้วอะคุณก็จะแบบพอเสร็จตรงนี้เสร็จใช่ไหมคุณก็คิดต่อแล้วเอ้ยตรงจุดนั้นคุณจะไปพัฒนาเอาอะไรมาจะทำอะไรเอาพืชพันธุ์อะไรมาลงหรืออะไรเงี้ยนะคะมันจะเป็นฟีลประมาณนี้เลยที่บิบี้เห็นนะแต่ถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่ายังไม่ได้มีโอกาสที่จะไปข้องแวะ เกี่ยวกับเรื่องของงานการเกษตรตรงนั้นนะคะก็อย่างที่บิบี้บอกคือ คุณมีโอกาสที่จะได้รับในเรื่องราวของโอกาสด้านการงานใหม่ๆที่มันเกี่ยวข้องกับการที่อยู่ไม่ติดที่การต้องเป็นคนอยู่กับคนหมู่มากอ่ะการไปทำ PR ให้คนอื่นการไปทำประชาสัมพันธ์ให้คนอื่นการไปโปรโมทอะไรก็ตามให้กับคนอื่นน่ะได้รู้ว่า เนี่ยอันเนี้ยดียังไงสินค้าที่คุณขายมันดียังไงหรือธุรกิจที่คุณดูแลอยู่เนี่ยมันน่าสนใจยังไงนะคะฉะนั้นเนี่ยมันจะโดดเด่นในเรื่องของการได้เจอผู้คนเยอะหน่อยนะคะมันอาจจะมีห้วงเวลาที่คุณรู้สึกเหนื่อยบ้างหมดพลังงานบ้างเพราะอะไร มันการบุกของคุณอ่ะมันบุกไม่ใช่แค่ตัวเองนะแต่มันเป็นการลุยเพื่อที่จะพิสูจน์ให้ ให้บริษัทหรือองค์กรหรือคนที่จะว่าจ้างคุณเห็นว่าคุณมีความสามารถจริงๆคุณมีศักยภาพจริงๆฉะนั้นมันเลยค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่กดดันทางความรู้สึกสำหรับชาวตุลพอสมควรว่า เหมือนแบกต้องแบกรับเอาไว้งานหนึ่งก็มีนะคะบางคนอยู่ในงานประจำสายงานประจำนี่แหละงานในตำแหน่งหน้าที่สมมุติบอกนะว่าคุณทำงานตำแหน่งนี้นะคะวันดีคืนดีก็มีพวกมาเพิ่มตำแหน่งให้กับคุณตำแหน่งทางงานนะไม่ใช่ตำแหน่ง ในโต๊ะนะไม่ใช่แบบนั้นนะคือเพิ่มงานให้กับคุณนะทั้งที่ตำแหน่งเดิมอะไรเงี้ยมันก็จะมี feel ประมาณนี้ด้วยเหมือนกันคุณก็จะรู้สึกแบบ เหนื่อยหน่อยนะคะทีนี้เนี่ย ไพ่บอกว่าถ้ามันเหนื่อยถ้ามันล้านะคะอาจจะพาตัวเองไปพักผ่อนได้เพราะปีนี้บิบี้เห็นไพ่ energy ของการได้พาตัวเองไปพักผ่อนมีอยู่นะคะเพียงแต่ว่าไพ่บอกว่าถ้าคุณสู้มาคุณลุยมากับงานที่คุณมี passion กับมันกับงานที่คุณตั้งใจเช่นคุณอยากลุยงานเกษตรมากไพ่บอกว่าก่อนหน้านี้มันดูนิ่งจังเลยทำไมมันไม่ออกแบบอย่างที่คิดเอาไว้สักทีอุตส่าห์พยายามคิดทุกรูปแบบแล้วนะมันก็ยังไม่ออกมาอย่างที่เราอยากได้สักทีไพ่บอกคุณต้องอดทนหน่อยนะ งานที่คุณทำอ่ะมันใช้เวลา สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปเนี่ยนะคะในแง่ของการงานนะบางท่านอาจจะก้าวเข้าสู่วงการการเป็นนักลงทุนที่เกี่ยวข้องกับที่ดินด้วยนะคะในปีนี้เนี่ยไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งรีบร้อน มันต้องการเวลาจากคุณนะคะมันใช้เวลาแต่ถามว่าใช้เวลาแล้วมัน work ไหมบอกเลยว่ามันสำเร็จนะคะเพียงแต่คุณต้องอดทนกับมันมากนะคะต้องไปบุกไปลุยไปอะไรกับมันอย่างเงี้ยเคลียร์เพื่อที่จะให้มันโดดเด่นขึ้นมาทำแล้วมันเกิดคนยอมรับคนเชื่อถือนะคะฉะนั้นตรงนี้เป็น keyword สำคัญของชาวราศีตุลถ้าเกิดไม่ว่าคุณจะทำในธุรกิจการงานสายงานประเภทไหนเป็นธุรกิจของตัวเองเป็นลูกจ้างเขานะคะหรือว่าอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับเรื่องงานในชีวิตของคุณนะไพ่บอกว่าสู้ไปให้สุดนะคะทำไปให้สุดเลยตรงนี้นะคะทีนี้เนี่ย ใครก็ตามที่เขาเรียกว่าก่อนหน้านี้ถ้ามีปัญหาในเรื่องราวของการงานบางอย่าง ที่มันสร้างความรู้สึกอึดอัดใจให้กับคุณนะคะ ปีนี้เป็นปีที่คุณสามารถเลือกจบได้นะคะบิบี้บอกก่อนมันมีความเป็นไปได้สูงมากที่สภาวะการที่น่าอึดอัดที่ไม่น่าเป็นไปอย่างใจที่คุณเผชิญอยู่มันกำลังจะจบสิ้นลงในปีนี้นะคะมันกำลังจะจบสิ้นลงในปีนี้บิบี้มองเลยว่าไม่เกินภายในรอบ6เดือนนี้แน่นอนนะคะมีโอกาสสูงมากที่คุณจะ เบรกแล้วก็ผันตัวเองละนะคะบางคนเนี่ยบอกกับตัวเองว่าอะไรรู้ไหมเหมือนบอกกับตัวเองว่าฉันอยู่ได้เหมือนฝึกความอดทนกับตัวเองไปอะฉันอยู่ได้ช่างมันเถอะมันอึดอัดบ้างก็ช่างมันแต่รู้สึกว่า อยู่ได้อะบางคนก็ประมาณนี้นะคะพยายามประคองตัวเองไปอะแต่ว่า ท้ายที่สุดอะบี้มองว่าคุณเลือกที่จะหาเส้นทางใหม่ๆให้กับตัวเองแล้วไปเติบโตเอาดีกว่านะคะบี้มองในรูปแบบนี้นะคะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่แบบ รอ เขาเรียกว่าอะไรอะรอสถานการณ์ให้มันดีขึ้นหรืออะไร บี้มองว่าสถานการณ์มันจะยังเป็นในรูปแบบนี้แหละค่ะมันจะไปเรื่อยๆของมันแบบนั้น แล้วมันต้องอยู่ในลักษณะของการประคองความรู้สึกตัวเองประคองตัวเองให้ผ่านพ้นไปวันต่อไป ฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่า มันเต็มที่แล้วไพ่บอกว่าทำอย่างดีที่สุดค่ะแค่ยอมรับว่าคุณทำมันดีที่สุดแล้วผลจะเป็นยังไงก็ช่างมันนะคะให้มันเป็นเรื่องของอนาคตไปนะคะโอเคทีนี้มาดูเรื่องการเงินกันบ้างนะคะ การเงินในปีนี้เป็นยังไง บีบี้มองว่ามีคนมองว่าคุณเป็นคนมีเงินนะคะมีคนเนี่ยมองว่าคุณเนี่ยพอจะ เป็นที่พึ่งพาอีกแล้วเห็นไหมเป็นที่พึ่งพาเป็นที่พักพิงเป็นที่พึ่งเป็นที่อาศัยใจอาศัยเวลามีความทุกข์ได้โดยเฉพาะทุกข์ทางด้านการเงินนะคะมันก็จะมีคนมาสำหรับใครก็ตามที่เป็นชาวราศีตุลที่มี เงินพอสมควรในตัวเองนะคะปีนี้จะเป็นปีที่ค่อนข้างจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของบริวารนะคะบางท่านบอกว่าเอาขาเข้าก่อนไหมเอาเงินเข้าก่อน <laughs> เดี๋ยวเงินออกค่อยให้พูดถึงใช่ไหมบิบี้ขออนุญาตนะงั้นบกไปเงินเข้ากันก่อนนะโอกาสที่เงินจะเข้ามาจากอะไรมันมาจากการลงทุนบางอย่างของคุณซึ่งมันทำมาก่อนหน้านั้นแล้วก่อนหน้าปีนี้แล้วนะคะแล้วมันได้ ผลตอบรับกลับมาบางท่านลงทุนทำธุรกิจอะไรบางอย่างไปแล้วเมื่อปีที่แล้วปีก่อนหน้านั้นนะคะแล้วเหมือนกับว่าไอ้ธุรกิจที่ว่ามันต้องใช้เวลากว่าที่มันจะเริ่มเห็นผลเช่นอะไรคะเช่นอะไรบ้างเช่นคุณลงทุนในเรื่องราวของพวกความเสี่ยงทั้งหลายลงทุนหุ้นลงทุนกองทุนพันธบัตรตราสารหนี้ใดๆก็แล้วแต่เถอะนะ ในปีนี้คือมีโอกาสที่จะได้รับ returning กลับมาแล้วมีโอกาสที่จะได้รับ เงินที่มันแบบเขาเรียกอะไรอะเงินที่มันเติบโตจากตรงนั้นน่ะมันได้รับกลับมาแล้วมีโอกาสได้ดอกผลจากสิ่งที่ตัวเองลงทุนลงแรงไปนะคะทีนี้เนี่ยถ้าเป็นในเรื่องราวของ บางท่านเองที่บอกว่าไม่ได้ลงทุนแบบนั้นนะคะมันก็อาจจะมีในแง่อีกอย่างนึงก็คือบางท่านทำประกันทำอะไรไว้โอกาสของปีนี้คือมันอาจจะปิดละครบรอบแล้วแล้วคุณมีโอกาส ได้เงินพร้อมกับเขาเรียกผลประโยชน์เนาะผลประโยชน์ผลดอกเบี้ยอะไรของมันอย่างเงี้ยนะคะได้ตรงนี้กลับมาด้วยมันก็เลยมาช่วย support ในเรื่องของการเงินของคุณได้เป็นอย่างดีแล้วถ้าถามว่าจะได้เงินจากอะไรอีกถ้าคิดจะเอาดีกับเรื่องของการทำอย่างที่บี้บอกไปนะเรื่องเกษตรเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการเกี่ยวกับที่ดินที่ทางแล้วมันทำให้เกิดอะไรงอกเงยขึ้นมาเนี่ยนะตรงเนี้ยมีโอกาสที่จะได้เงินจากตรงนี้ค่อนข้างสูงนะคะได้เงินจากตรงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะบางท่านทำอาชีพนะคะที่เกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ การทำทุกอย่างให้ถูกต้องเช่นเป็นตำรวจเป็นผู้พิพากษานะคะเป็นนักบัญชีนักตรวจสอบทั้งหลายคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับความถูกต้อง อย่างเงี้ยใช้คำนี้ดีกว่าความถูกต้องสิ่งที่แบบเป็นสิ่งที่ต้องแบบว่าชัดเจนเป็นสิ่งที่ ถูกต้องอะไรพวกนี้นะคะคนในกลุ่มนี้จะค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องการเงินนะคะคนในกลุ่มนี้จะโดดเด่นในเรื่องการเงิน ขึ้นไปอีก step หนึ่งใช้คำนี้นะคะโดดเด่นในเรื่องนี้นะคะแต่ว่าในความโดดเด่นมันก็จะมีคนเข้าหาคุณอย่างที่บอกละค่ะมาขอหยิบขอยืมขอให้ช่วยบ้างฉะนั้นเนี่ย ไพ่บอกว่าถ้าคุณจะให้ ใครหยิบไปยืมไป ให้เขาเรียกว่าให้ถามใจตัวเองก่อนนะคะ ว่าถ้าเกิดแบบ มันจะเป็นการหยิบแล้วยืมปีนี้คืนอีกทีปีหน้าหรืออะไรเงี้ยคุณรับได้ไหมนะเพราะว่าโอกาสเนี่ยที่คุณจะเครียดคุณจะวิตกคุณจะปวดหัวกับเรื่องของการเงินที่คุณเอาไปช่วยบริวารเนี่ย มันจะมีอยู่นะคะนะบางท่านเองเนี่ยต่อให้ไม่มีใครมายืมในปีนี้แนวทางการเงินของคุณมันจะหมดไปเรื่องราวของอยู่กับของการที่ต้องใช้ไปกับบริวารคนรอบตัวค่ะนะคะเกี่ยวกับคนรอบตัวเลยจริงๆมันจะต้องถูกใช้ไปกับตรงนั้นนะคะแล้วก็ที่ค่อนข้างจะเห็นอีก step หนึ่งคือใช้กับคนที่อาจจะเป็นคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายนะคะนะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบว่า คุณอาจจะต้องประมาณวางแผนการเงินดีๆในห่วงของปีนี้นะคะทีนี้นะคะนอกเหนือจากจุดนี้เองนะคะช่องทางเงินเข้าเมื่อกี้บอกแล้วเนาะแล้วทีนี้ในส่วนของ ใครก็ตามนะคะในปีนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้ใช้จ่ายเงินไปด้วยเรื่องราวของการเดินทางพักผ่อนนะคะการตากอากาศนะคะนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีอีกเกณฑ์หนึ่งก็คือบางท่านเองอาจจะได้ ใช้เงินไปกับเรื่องราวของการอพยพ นะคะการโยกย้าย การพาครอบครัวย้ายบ้านย้ายไปอยู่อีกที่นึงย้ายไม่ใช่ย้ายเขาเรียกอะไรไม่ใช่ย้ายแค่ว่าแบบจากจุดนี้ไปอีกจุดนึงแค่ตรงนี้ไม่ใช่นะแต่มันเป็นการย้ายที่เหมือนมันเป็นการย้ายไกลหน่อยอ่ะอาจจะย้ายกลับภูมิลำเนาตัวเองหรือเป็นการย้ายข้ามเขตไปเลยนะคะอยู่อำเภอนี้ไปอีกอำเภอนึงหรือไปอีกจังหวัดนึงใกล้เคียงกันฟีลประมาณนี้มีโอกาสที่จะได้ใช้เงินไปกับเรื่องราวตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็ที่โดดเด่นอีกอย่างนึงคือ สำหรับใครก็ตามที่ทำในเรื่องราวของธุรกิจเกี่ยวกับอาหารการกินนะคะปีนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าผลตอบรับที่น่าพอใจในระดับหนึ่งนะคะในเรื่องราวของตัวเงินด้วยนะคะอ่ะมาเรื่องของเงินไปแล้วเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ ปีนี้เป็นยังไงนะคะไพ่บอกว่า มันเป็นปีที่มีโอกาสที่จะได้เจอ คนนะคะคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเหมือนกันนะคะสำหรับคนโสดเนาะมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นคนที่ไม่ใช่คนพื้นเพเดียวกันกับคุณ เป็นคนต่างถิ่น เป็นคนต่างบ้านต่างเมืองไปเลยต่างภาษาก็ได้นะคะจะเป็นแนวประมาณนี้เลยคือมีโอกาสที่จะ โดดเด่นตรงนี้อยู่นะคะเข้ามาในลักษณะคือ คนที่เข้ามาจะเป็นคนที่ ใจบุญค่ะเป็นคนใจกุศลเป็นพ่อพระเป็นแม่พระเป็นคนที่เห็นใครมีปัญหาแล้วแบบเบือนหน้าหนีไม่ได้ต้องอยู่เป็นแบบต้องอยู่เป็นเสาให้เขาต้องคอยช่วยเหลือเขาคุณจะเจอคน feel ประมาณนี้นะคะคน feel เป็นแบบว่า เป็นคนแบบใจพระอ่ะเป็นคนอบอ้อมอารีเป็นคนเห็นคนอื่นทุกข์ไม่ได้แล้วตัวเองต้องอยากช่วยเหลือเขามีความรู้สึกว่าเป็นเดือดเป็นร้อนแทนเขาคุณจะเจอคนประเภทนี้นะคะถ้าเป็นคนโสดนะในสิ่งที่คุณเจอแต่ทีนี้เนี่ย บางท่านเองเนี่ยถ้าโสด มันก็จะมีอีกบริบทหนึ่งอีกคือโสดแบบคาใจ เหมือนโสดไปพักนึงแล้วแต่เหมือนคุณกำลังรอ คอยอะไร บางอย่างอยู่นะคะไพ่มันบอกว่า ถ้าคุณรอบางอย่างที่จบไปแล้ว ให้มันจบไปเถอะค่ะ นะไพ่เขาแนะนำมาแบบนี้ว่าถ้ามันจบไปแล้วคุณอย่าขังตัวเองเอาไว้ในความรู้สึกที่แบบ ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเสียใจคุณผิดหวังเลยไพ่บอกถ้ามันเคยจบไปแล้วอะค่ะไพ่บอกว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณทำดีที่สุดแล้วสำหรับสายโสดที่รออะไรอยู่นะคะ ก็ ให้บอกกับตัวเองถือว่าคุณได้ทำดีที่สุดแล้วนะคะสุดแล้วแต่เลยอะที่เหลือมันเป็นเรื่องที่เรากะเกณฑ์ไม่ได้แล้วจริงๆนะคะฉะนั้นไพ่บอกว่า ให้ มองหาความฝันใหม่ๆให้กับชีวิตให้หาแรงบันดาลใจใหม่ๆให้กับชีวิตเถอะค่ะมันจะเป็นอะไรที่ ทำให้คุณมีความหวังมากกว่าเดิมนะคะเพราะว่าถ้าคุณปิดตัวเองโอกาสที่คนใหม่ๆจะเข้ามาแล้วเขามองเห็นคุณมันเป็นอะไรที่ยากมากนะเขาเข้าใกล้คุณไม่ได้นะเข้าถึงคุณไม่ได้นะทั้งที่ไพ่มันขึ้นมาแล้วว่าคุณมีโอกาสได้เจอนะคะที่สำคัญคนที่คุณมีโอกาสจะได้เจอเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่สันทัดโดยเฉพาะอาจจะข้องเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจนี่แหละค่ะเรื่องของผลผลิตทางการพืชเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรเรื่องของที่ดินที่ทางนะคุณมีโอกาสได้เจอคนในแนวนี้อะค่ะนะคะที่จะเข้ามาในชีวิตคุณด้วยเหมือนกันนะทีนี้ สำหรับใครก็ตามที่เป็นคนมีคู่นะคะใน ปี 2567 เนี่ยนะคะสิ่งที่มันขึ้นมานะคะในแง่ของคนมีคู่เองไพ่บอกว่าความอดทนก็ต้องใช้นะคะคือคุณก็รู้สึกว่ามันมีเรื่องบางอย่างเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณ เหมือนต้องอดทน กับบางสิ่งบางอย่างที่คู่เราเป็นอยู่นะคะซึ่งไพ่บอกว่าถ้าคุณมองเห็นแง่ดีของเขาถ้าคุณมองเห็นว่าเขาเป็นคนชอบช่วยเหลือคนบางทีคุณก็อึดอัดใจกับสิ่งที่เขาเป็นเดี๋ยวนะบีบี้จะบอกยังไงดีเช่นคุณมีความรู้สึกว่าช่วยไปหมดทุกคนน่ะเหมือนคุณมองว่าคู่ของคุณน่ะเขาช่วยทุกคนหมดเลยอ่ะแล้วแบบคุณมีความรู้สึกว่า เซโนกับคนอื่นบ้างก็ได้ไหมไม่ต้องช่วยหมดทุกคนหรอกเหมือนคุณมีความรู้สึกประมาณนี้นะคะมันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะขัดแย้งในความรู้สึกคือ คุณรู้ว่าเขาเจตนาดีเขาอยากช่วยคนแต่ในขณะเดียวกันคุณเองก็อาจจะรู้สึกว่า มันไม่ต้องทุกคนไหมคุณอึดอัดกับสิ่งที่เขาเป็นอะตรงเนี้ยบี้ถึงบอกว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณอะรู้สึกว่าตัวเองอะอยู่แล้วก็อดทนกับสิ่งที่เขาเป็นนะคะถามว่ามันแย่หรอมันไม่ได้เป็นขนาดนั้นนะเอาจริงๆคือถ้าดูจากในไพ่อะมันเป็นเหมือนกับว่าบางทีคนข้างตัวคุณนะคุณเป็นราศีตุลใช่ไหมคนคู่ของคุณเนี่ยคนใกล้ๆตัวคุณเนี่ยแฟนคุณอะไรเงี้ย มีเพื่อนมาขอหยิบขอยืมเขาก็ช่วยคุณก็รู้สึกแบบ โอ้แล้วเธอไปช่วยเขาแล้วเธอแน่ใจได้ยังไงว่าเขาจะแบบซื่อตรงกับเราขนาดนั้นอ่ะบางคนจะเกิดความรู้สึกแบบนี้นะคะสองบางทีบางครั้งนะคะเขาไม่ได้มาขอเป็นตัวเงินแต่เขามาขอช่วยเป็นขอเรื่องช่วยเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกขอแรงอย่างเงี้ยขอแรงให้ไปช่วยหน่อยหรือบางทีเพื่อนร่วมงานกันอาจจะแบบขอแฟนคุณอะเหมือนกับขอแบบพี่ช่วยหนูหน่อยหนูแบบหนูขอสลับเวลาทำงานตรงนี้ได้ไหมหรือว่าแบบพี่เข้าแทนหนูหน่อยได้ไหมหรืออะไรเงี้ยคือมันอาจจะเจอฟีลประมาณนี้ค่ะแล้วคุณก็รู้สึกเหมือนกับว่า คุณไม่ค่อย happy บางอย่างคือคุณมองว่าเขาใจดีเกินไปเขาช่วยคนอื่นเยอะเกินไปอ่ะประมาณนี้นะคะฉะนั้นไพ่บอกว่ามันอยู่ที่มุมมองของคุณด้วยแล้วล่ะค่ะเพราะว่าถ้าสิ่งที่เขาเป็นคือการพยายามช่วยคนอื่นมันก็เป็นอย่างหนึ่งที่ตอบโจทย์ได้ว่าตัวเขาเองเขาไม่ได้ช่วยแค่คนอื่นอะคือถ้ามันมีอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นระหว่างคุณคุณเปิดใจแล้วคุยกับเขาได้นะคะเขาพร้อมที่จะช่วยทำให้ความสบายใจของคุณอะมันดีขึ้นแต่คุณต้องคุยกับเขาแบบสุขุมนะคุยแบบดีๆนะเพราะว่าไพ่มันเป็นไพ่ของการที่แบบคุณก็พร้อมจะระเบิดเหมือนกันนะคุณอึดอัดอะประมาณนี้นะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยไพ่เลย guiding มาว่า คุยแบบดีๆกันดีกว่านะคะประมาณนั้นน่าจะโอเคมากกว่าอ่ะมาดูในเรื่องราวของสุขภาพค่ะปีนี้ 2567 ชาวราศีตุลคะ บิบี้อยากให้คุณระมัดระวังในเรื่องราวของการใช้ชีวิตที่เกี่ยวข้องนะคะเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพอันเกี่ยวข้องกับระบบของศีรษะค่ะระบบสมอง ระบบเส้นเขาเรียกเส้นประสาทเส้นเลือดที่อยู่ตั้งแต่แนวระดับ คอขึ้นไปศีรษะของคุณเลยค่ะระบบนี้เลยนะคะอันนี้อย่างหนึ่งบริเวณข้อเท้าข้อเข่าค่ะมีโอกาสมากที่จะเกิดอาการเจ็บปวดตรงนี้ขึ้นมานะคะข้อเท้าข้อเข่าตรงนี้ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดนะคะ มันมีเกณฑ์อยู่เหมือนกันนะปีนี้ที่อาจจะเขาเรียกว่าได้เจอคุณหมอนะคะมีอยู่ที่บิบี้เห็นอยู่ในไพ่เนี่ยนะคะก็มีเกณฑ์ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเขาเรียกว่าให้เพิ่ม ความระมัดระวังในเรื่องราวของการใช้ชีวิตคือเรื่องเกี่ยวกับภาวะเบาหวานภาวะน้ำตาลในเลือดนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันภาวะโรคอ้วนค่ะที่อาจจะคุกคามเราได้นะคะในรอบของปี 2567 นี้นะคะโอเคนะหวังว่า คำพยากรณ์ที่บิบี้ส่งไปจะเป็นประโยชน์สำหรับชาวราศีตุลทุกท่านเลยนะคะ